ตกตมเด้อ
โอ้บ่ได้เว้ายาวกะ
โอ้โทษพี่น้องที่ตมเด้อระวังเด้อ
ก็ได้
ยับไปห่ม
พี่เอามาห่ม
ระวังเด้อตกเด้อนี่เด้เนาะ
โดยแต่ก็บ่ฮู้ดอก
อืมเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละเนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
ให้บ่เตียงเบิ่งหนึ่งกว่า
โดยนี่เด้ว่าเตียงเนาะ
อ่าจะเห็นนะ
คนใจดีนะป้
เดี๋ย
โอ
าโต
ว้งามอีหลี
เนาะเอื้อยเพิ่นเนาะ
นะ อ่า
งามเลยเนาะ
<laughs> ทั้งอ่างามแล้วก็ใจ
งามทั้งใจ
ใจ
ใจก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะสดสวย
งามใจ เนาะ โดยอ่า
อ่า
งามงามทั้งภายนอกและภายในเนาะ
แม่ กราบสบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสุขู่สุคนเนาะ พบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมคือมื้อนี้เนาะว่าจันมีแนวมาผากมาต้อนทางครอบครัวของน้องอึ้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่ะหลังจากเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางบ่าวเตียงทองเฮาก็ได้ เจาะน้ำพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าสำเร็จแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทัน แล้วเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีทางสร้างเพิ่นนี่ว่า ให้แก้ไขใส่น้ำไปก่อนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจะให้คักแท้ต้องได้เจาะลงไปอีก น้ำจังหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวมื้อหน้าเพิ่นจังมา เจาะเติมอีกเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันมีทางพี่ใจดี อยู่ทาง ประเทศโนเวย์เนาะพี่น้องเนาะอ่ากะเพิ่นก็มองเห็น ว่าครอบครัวของน้องอึ้งเนาะพี่น้องเนาะกำลังสร้าง ที่สร้างทางใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันมีอุปกรณ์เก็บ ขังน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้เพิ่นก็จัดมาให้พี่น้องเอ้ยทางใหญ่ๆอ่าพันดิตเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ อ่าแกมาให้ฮอดหม่องฮอดบอนที่ใหม่ของเราเลยเนาะ ก็ เพิ่นก็ฝากมาบอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าทาง ครอบครัวของน้องอึ้งนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นอยากเลี้ยงหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิสนับสนุนร้าน อ่า หัวอาหารว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอยากเลี้ยงเป็นไก่เนาะอยากเลี้ยงเป็นเป็ดบ่หรือว่าแบ้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นต้องการ อันใดแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาทางน้ำเก็บกักน้ำ อ่าไว้สร้างเฮือนสร้างซานเรานี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า หนึ่งมาเนาะเฮ็ดเฮือนก่อก็ต้องใช้น้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือสิบ่มีน้ำคายดอกทางนั้นเนาะ ทางอยู่ทางพี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮา สามารถไปแก้เอา มาเก็บไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะเอากะให้ทางบ่เตียงหรือว่าเอ้ยบุญเพิ่นมอบข้าวมอบของสะก้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จันสิเอาแท่งน้ำอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเซอร์ไพรส์หรือว่ามามอบให้ทางครอบครัวของน้องอึ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะกะแดดฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่ป่าอยู่ดอนฮ้อนอบเอาคือเก่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแห้งเป็นบางบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเห็บหมักเห็บตกป้าโตแห้งขนาดเมื่อคืนนี้ก็ได้อ่าเอาบ่เว้าหลายใหญ่กันห้างเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยก๊อกน้ำของเราใส่ดีใส่มวนซำใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จัดถังน้ำให้อีกไปพี่น้องเอ้ยดีมกดีใจซำใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยไป
อ๋อบ่จานเกือบรถใหม่เราได้กินนี่นะ
บ่
เสียวหน่อยหนึง
อ้าวสบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโดยโดย
บ่จานเกือบหน่อยหนึง
<laughs>
ใจหายเบิดเราอ่ะ
ใจหายเบิดบ่
โอ้
อื
อ๋อโต
เกือบไม่มี
โอ้ยเอาผ้าท้ายลงลืมบ่เห็นกล้องหลัง
เบิร์นกล้องลัง
ยังน้อยเดียวบ่โอ้ยเนาะ
เกือบเกือบหน่อยหนึงหน่อยหนึง้
โอ โดยโดยเอาใครอยู่ยังยังคาเกือบอยู่ใช่พี่น้องเอ้ย
โดยว่า เพิ่นเข็นไปท่านหน่อยหนึง
อืมขอบคุณขอบใจเอ้ยบุญพี่น้องเอ้ย
โดย
สบายดี
บอกว่า
สบายดีว่าเตียง
พี่น้องเลย
บอกว่าโอ้โอ้โอ้
จักว่าจะเฮ็ดไปจัก
อ๋อ
จักว่าจะเฮ็ดไปจัก
แม่นบ่
ตั้งใจจะเฮ็ดไปจัก
บ่ได้ข่อยบ่ได้ตั้งใจได้บ่เตียงเอ้ย <laughs> อ่าสบายดีทั้งอันพระอาจารย์ก็มามื้อนี้อ่าแล้วก็
พอจะ สบายดีก็
อ่า
กำลังว่าจะไปเบิ่งอะไรทั่วพี่น้อง
ลูก อ่าโดยโดยโดย
ได้ยินเสียงโอ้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 
อ้าวอ้าวอ้าวว่าอย่างได้จุดบังไฟว่านี่วะ
<laughs> โดย <laughs> เนาะหลายคู่หลายคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะโอ
มาประชุม
้ มีมีซุ่ม
แซวกันคือเก่าพี่น้องเลย
ซุ่มแซวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อผู้ใดมีนักกินนักอยากกันมาตุ้มมาโฮมกันเด้อ
เนาะ <laughs> โดย
เย็นที่ไหนเนาะจะมี
ให้ทาง
บ่ค่อยเห็นนะเจ้าใส่รองเท้ารองเท้าใส่
อ่า พ่อน้องอึ้งเพิ่นพร้อมครอบครัวกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำก่อนบัดนี้เนาะไปฮอดไสได้พี่น้องเอ้ยป้าทางก๊อกน้ำเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะ <laughs> น้ำดีบ่โอ้นี่พี่น้องเอ้ยไอ้เบียดเพิ่นก็มามาส่งเครื่องของมื้อนี้เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่ายุ่มเบิ่งก่อนอ๋อผู้นี่แห้งดีนี่เนาะโอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะอืมน้ำเป็นน้ำดงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮากินก็ได้อันนี้ว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย อืม โดย เพิ่นไอเวียดเพิ่นกินเลย อ่ากินกินน้ำแบบนี้เลย
น้ำค้ำได้หั่นน่ะ
อ่าโต
น้ำดง
แซ่บเนาะน้ำดงน้ำปลาพี่น้องไอ้น้ำหากไม้ อืมเอาเอาเอาให้ทาง อ่าเพิ่นครับกินข้าวซะก่อน
มันมันมันลุกมามันเหม็นเลย
แม่น อันนี้ คักนี่เนาะ
คักเลย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะดีมกดีใจน้ำเล่าแหละพี่น้องเอ้ยได้น้ำแซ่บน้ำดีเนาะใส่ อ่า โอ้ยคือทาง เอ่อ บ่าวยาวก็มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อบ่าวยาวเด้อ <laughs> อ่าโดย อืม มากับไผมื้อนี้
มากับ อ่า พระอาจารย์เสียง
อืมมากับอาจารย์เสียงมื้อนี้เนาะ โดย <laughs> เอาหลายคู่หลายคนไปซี่บ่จันก็สิถือ อ่าวิกฤตเป็นโอกาสได้พี่น้องเอ้ยบาทนี้
เป็นโอกาส
อ่ามีแนวมาให้เบรกให้หามซอยและ อ่าผู้ละเนาะ อ่าเอ่อเดี๋ยวบ่จันมีแนวแนวมามอบให้ทาง อ่าพ่อน้องอึ้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าก็หลายคู่หลายคนอยู่เดี๋ยวจึงหาม อ่านํกันเพิ่นกินข้าวกันแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมาสบายดีทาง ครอบครัวน้องอึ้งเพิ่นสะก้อนบัดนี้ป้ากำลังกินข้าวอยู่ สบายดีน้องอึ้งสบายดีอันอ้ายเนาะทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะป้ากินข้าวกับพี่สังเนาะนี่เนาะ
ลาบชิ้นเบา
ป้าโตต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลาบซีน ต้มขมเนาะป้าแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะอ่าตอนเที่ยงๆ <laughs> เออโดยโดยอิ่มแล้วบ่อ้าย เรียบร้อยแล้วบ่ อ้าวพี่น้องเอ้ยใช้ใส่อันน้องกอยบ่ได้มานำเนาะ อ่าน้องกอยสิสิแม่นรับหน้าที่อยู่อยู่เฮือนหลังเก่าพุ่นเนาะ อ่าโดยโดยโดยเอามานั่งพี่ก่อนอ้ายหน่อยหนึง มื้อนี้ว่าจันมีแนวมาฝากมาต้อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแนวเมื่อวานนี่ก็ เจาะน้ำเนาะเป็นนี่ได้แล้วน้ำอ้าย ยุ่มคัก
โยมได้
อ่ากินลองเบิ่งได้บ่ ยัง
คิวกาว
<laughs> ยังคิวกาวอยู่อ๋อต้องให้ยุ่มจักมือสองมือก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่าแห้งบ่จันยุ่มมึงเมื่อกี้นี่เนาะ
แห้งอยู่แต่ว่า ยังใส่หดบ่ได้บ่จัน เพิ่นยังสิมาพูดลงให้อีกเติม
โอ้มันยังตื้นอยู่เนาะ
โดย
เอ่อถ้าเฮาใส่ใดนี่มันเบิดไว้เนาะน้ำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ถ้ายุ่มนี่ยุ่มได้เนาะ
โดย
อ่าดีมุกดีใจแล้วสพี่น้องเอ้ยเนาะเอาได้น้ำได้ท่าแล้วก็บ่จันก็มีแนว มาเก็บขังน้ำได้มื้อนี้มามอบให้
โดย
อ่าผู้
โดย
อ่าถังน้ำใหญ่ๆมามอบให้เอาไว้
ใจ
เก็บน้ำไว้หดพักหดหญ้าพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดได้น้องอึ้งอิงน้องอิ่มแล้วบอกไปหามน้ำกันได้ไปพี่น้องเอ้ย <laughs> นักเติบได้หั่นเนาะ อ่าเดี๋ยวเอาไปหามไปเฮียงไว้อันบน อ่า น้ำก๊อกเจ้าผู้เด้อเนาะ
โดย
อ่าไปพูดแล้วพี่น้องไอ้บัดได้ได้ได้หยังจังเป่งน้ำเข้า
โดย
อ่าไว้เวลาไผบ่มาเนาะ
โดย
พอได้ให้แว่กิน
โดยแม่น
<laughs> พอได้อาบพี่น้องเอ้ยเออโดยโดยโดย
โดย ใจ เตียงบ่เสียงเด้อ
โดย โดย
บ่เสียงทีมงานเบิดคู่คู่คู่คน
อืม โดย
โดย
เอาอันนี้สำหรับอ่าแท่นน้ำอันนี้ก็
โดย
อ่าเป็นของทางพี่ใจดีอยู่ประเทศนอร์เวย์พุ่นแหละเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมเลยว่าอยากสนับสนุนว่าซั่นเนาะ
โดย
อ่าในการปลูกผังเลี้ยงสัตว์ของเจ้านี่แหละ
โดย
เอากะสวบพวมหลายคนเนาะพี่
โอ้บ่ไปเด้อ
โอกาส <laughs> ให้หามซอยก่อนพี่น้องไงเนาะอ่าโดยพี่น้องไงพ่อไปกว่าหามซอยแล้วแน่เนาะ
โดย
จัดเกาหัวเลย
<laughs> บ่มีขี้หน้าเข้าหัวเมื่อกี้นี่พี่น้องไง <laughs>
ว่าว่าว่าเรื่องยกนี่อย่างนี้เลย
แม่นบ่
แต่ว่าเรื่องกินนี่ไว้อยู่
อ่า
เออ
ยามกินในเล่นเข้าเนาะยามยกในเล่นนี้เพิ่นว่าพี่น้องไงอ่าโดยโดยโดย
บ่เตียงเอามาให้
อ
เชื่อนี่
ส่งจากบ่
ืม
ตั้งแต่
เตียงซื้อ
จำได้บ่ข่อยใช้เคยใช้จำได้ว่าเสือตัวนี้
เฮ็ดงาน จำได้แต่เฮ็ดงานเมืองทองผม
เออ
อันนี้นะ เมืองทองธานี
อืม
เมืองทองธานี
อยู่ร้านอาหารได้นี่
แมนยู
มาแต่ไทยพุ่นได้นี่
มันอยู่ใช้เป็นบ่
บ่แม่นแมนยูบ่
เออ
เมืองทอง
เมืองทองอยู่ในเต็ด
หลายอย่าง
อ
อยู่ในโตเดียวกันโดย
ื ม
เพราะว่าทางห้านน่ะเพิ่นสิมักเอิ้นว่าเมืองทองได้ทีม
เมืองทองยูไนเต็ด
ข่อยเห็นแล้วใส่เสื้อที่ส้ม
ขอบใจได้หลายเด้อ
ใช้ใช้นั่นมาพี่ก่อน
เอา
<laughs> กินแล้วก็จะแซวนี่ก็เนาะมาหามกันก็เฮ้ย
บ่ได้แซวนี้มีเวียกด่วนนะนะพอดี
ว้า
มีเวียกด่วนพอดีว่ะ
ได้หามลงสักหน่อยนี่นะ <laughs> เออโดยเนาะกะนี่แหละพี่น้องเลยอ่าเป็นพันดิตเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
อิหยังอันนี้ฮะ
อ่าอันนี้กะสิเป็นอีกคลิปหนึงก่อนพี่น้องเลยเนาะ
คืออิหยังอะนะ
อันนี้ก็เก็บห้ำห้ำอ่อนไม่เกลือไก่
โอ้ให้ไก่ให้กา
แม่นตัวนี้เอามอบตัวนี้ก่อนพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะใช้อันเจ้าของเรายังบ่ว่างบ่ทั้งน่ะให้เจ้าของเรานี่นะมาหาเบิ่งนี่พี่น้องเลย
ว่าเป็นจังไดบ่
เนาะขึ้นเตรียมมาก่อนนิดนึงก็ได้ดึงมาโลดเนาะ
พอสมควรเลย
เจ้าไปเอาทับไว้อยู่
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ดอกเนาะ
ครับว่าจันนี่เฮ็ดอาชีพสีข้าวนะอยู่นี่เนาะ
แม่น
สีข้าวสีห้ามได้เดี๋ยวนี้
มีเอาข้าวน้ำมานำได้พี่น้องไงมื้อนี้
ฮะ
สีข้าวก็เอาห้ำมานำ
แม่นบ่มีบ่เขามีแต่ทำมาจาก
มีมีข้าวก็มีพี่น้องเอ้ย
จ้างสีข้าวได้เดี๋ยวนี้
มาได้อค่ะ
เฮ้ย
มามาได้อค่ะ
<laughs>
มาเด้อมาเด้อเมืองทองอยู่ในเต็ด
มาเด้อ
แต่บ่เตียงเฮ็ดงานแต่ไทยนี่
โดยมาเนาะมาหามาลืมมาพี่น้องไอ้บ้านนี้
โอ้ยเฮ็ดคือสิได้บ่จันได้นี่นะพอยกแขนเดียวก็ยังไป
ฮะ เว้ย
เอาอีหลีน่ะบ่ได้นักเด้
<laughs> โดยไปไปเนาะมองยังย่องเนาะ
นักเนาะ
หนักหนักหนักเอาไว้อัน
คักแล้วเจ้าบ่ได้ห้าม
ใต้ต้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ข่อยผู้ห้ามแล้วบ่คัก
<laughs>
โอ้บ่ได้เว้ายาว้กะ
โอ โทษพี่น้องที่ตมเด้อระวังเด้อ
ใกล้ๆนี่ก็ได้
ยับไปนี่มาห่ม
ระวังเด้อตกเด้อ อ่าเอาไว้ดีก่อนเนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
แม่น
คักยังเทียนห่านขึ้นอยู่
คอยอยากถือโอกาสนี้แหละว่าย่ำมาล่ำคนล่ำใดยันมันนักว่าซั่นเนาะก็เลยถือโอกาสไว้ว่าให้พระอาจารย์และก็ทีมงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเรากัน
โดยเนาะ
เอากระบะอาจารย์ก่อน
ขอบมกขอบใจ บ่จันเด้
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ เอาอ่างน้ำมาให้
โดยอันนี้เพิ่นเอิ้นอ่างน้ำบ่บ่เตียง
แท่งแท่ง
แท่งน้ำเนาะเอิ้นแท่งน้ำพี่น้องเอ้ย
โดย แท่งน้ำมาให้ขอบมกขอบใจบ่จันหลายๆ
โดยอันมันบ่แม่นของเฮาเด้อ
โดย
อันสำหรับแท่งน้ำอันนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นของทางพี่ใจดี
โดย โดย
จากประเทศโนเวย์เนาะ
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งรูปเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเนาะ
โดย
อ่ายันว่าอยากอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้ออ้ายเด้อ
โดย
อ่าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเรื่องแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่นี่เจ้าจังจงไว้บ่ไอ้
อ่าเป็นหุ่มเนาะ
บ่าวบุญบอกว่าจงแม่นเห็ดห่ม
อืม
ให้เราก่อนว่าเรา
อืม
ถ่ายคลิปเราทางอยู่พูดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
โดย
โดย
ไว้เลย
ปาไปเลย
อ๋อ
โดย
นี่แหละอ่าอันรูปเพิ่นเนาะ อ่าพี่ใจดีมันอยากอันโทรศัพท์อยากมืดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่ากางโกกเบิ่งคักแน่ดีได้พี่น้องอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะ
เบิ่ง
เห็นแล้ว
เบิ่ง เถื่อฮู้
นี่เด้เนาะ
โดยแต่ก็บ่ฮู้ดอก
อืมเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
ให้บ่เตียงเบิ่งหนึ่งกว่า
โดยนี่เด้ว่าเตียงเนาะ
อ่าจะเห็นเลย
คนใจดีนะป้าโต
โดย
โอ้งาม
อ่า
เนาะ
อีหลี
นะ
เอื้อยเพิ่นเนาะงามเลยเนาะ
อ่า <laughs> ทั้งอ่างามแล้วก็ใจใจก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะสด
งามทั้งใจงาม ดี
โดย
สวย
อ่า
อ่า
งามงามทั้งภายนอกและภายในเนาะ
แม่นแม่นเนาะเอากะผากให้อ้ายขอบบุญขอบคุณทางอ่าเอื้อยเพิ่นแน่ทางพี่เพิ่นแน่เนาะ
ไปก่อนนะใช่ขอไปห่มได้บ่บัดนี้
โดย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 พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเอื้อยเพิ่นทางประเทศโนเวย์เด้อ
โดย
ซื้อแท่งน้ำมาให้ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย โดย
โดยให้รวยร่ำรวยเงินทอง
เจ้า
ให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อไหลออกมือเช้าไหลเข้ามือแลง
โดย สาธุเนาะ
ให้ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในหน้าที่เวียกการงานของเอื้อยเพิ่น
โดย
บ่จันคือกันให้ประสบความสำเร็จไวๆโดย
โดย สาธุ <laughs> ดีมกดีใจน้ำเด้อเนาะ
ให้บรรลุเป้าหมายไวๆโดย
เอาพี่น้องเอ้ย
ใจเด้อบ่จันเด้อ
ขอบใจทั้งอันเบาเสียงน้ำเนาะโอ้เบาเสียงกับ
ใจบ่เสียงน้ำแดด
แดดพี่น้องเอ้ย <laughs> จับกล้องให้พี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ
ใจเด้อ
โดยโดย แดดแห้งเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจึงไปขนซอยเบาเสียงอีกพี่น้องเอ้ยสักหน่อยนี่มีแนวมามอบให้คือกันทางนั้นก็ได้
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะ
อื ม
รับรองหนักแน่นอน
ตัวนั้นยังหนักกว่าตัวนี้อีก อ่าตัวพี่น้องเอ้ย ย่านแต่อ้ายเพิ่นนี่แล้วอันนี้เป็นลมก่อนพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวมอบเนาะโอ้หลั่งไหลเทมาพี่น้องเอ้ยดีมุกดีใจนำเด้อเนาะ
ใจเด้ อโดย
อ่าตัว มืดแน่พี่น้องเอ้ยอยากมืดมืดแน่เด้อมันแดดยามเที่ยงเนาะ
งามแท้แทงน้ำได้คือสิได้หลายลิตรอยู่
แม่นพี่น้องเอ้ยพันดิดเนาะ
โดย โดย
แบบว่าเอาไว้ เวลาไผบ่มาเป่งเสร็จเต็มแล้วก็ไว้เกลือไก่เกลือกาอาบน้ำอาบท่า
โดย โดย โดย
ในครอบในครัวเจ้านี่แหละเนาะรักษาเอาเด้ออ้ายเด้อ
โดย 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 ขอบมกขอบใจเด้อ
เอ่อยังเคยเคยมีจักเทื่ออยู่บ่นี่
บ่เคย
อืม
บ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้บ่เคย
หาก็ได้เทื่อนี้แหละ
เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มีแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกในโครงการเพิ่นก็เห็นอยู่ แต่ก็บ่แม่นของเฮา
อืม โดย
โดยก็มีแต่ว่าได้ใช้ได้ปิดได้เปิด
อืมมีแต่บัดมื้อ
โดย
อ่าปูนมีหยังมากก็มีแต่เทขึ้นเนาะให้มันเพียงหัวเข่าผู้ใดจังเอาแท่งนี้วางไว้
โดย โดย โดย
มันจังเปิดปิดแล้วก็อาบสบายเนาะ
โดย โดยขอบมกขอบใจหลายเด้อ
อืม โดยโดยมาพี่อันน้องอึ้งมาเบิ่งอยู่หาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้ยมาพี่ลูก โดย
มายืนอยู่ท่วมอยู่ว่าหัวเจ้าอันนี้ <laughs> อ่าโดย
งามจะได้นี่
เอ่อมามายืนมันขอถ่ายรูปน้ำแน่เนาะ
เพิ่นสิได้อาบสิได้ใช้ สำบายนะ
อ่าเป็นนี่ได้บักล่ะมักอยู่บ่แท่งน้ำ
หึ
มักว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
สิได้อาบน้ำสำบายแล้วบ่บัดนี้
อืม
โดย
เออได้ก๊อกน้ำแล้วก็ได้ทางน้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังน้อยนึง
โดย
อ่าทางป่า
โดย
ช่วงค่ำๆมาทางอีกเนาะ
โดย
เออโดยโดย
คำๆคือสิฮอดพุ่นแหละ
<laughs>
มากับแม่เพิ่นกับน้องเพิ่นแน่
อืม
แล้วก็กับทีมงาน
โดย
คน
ซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยพันผู้ละต้นผู้ละตอเนาะ
โดย โดย โดย
เออมามามาขอถ่ายรูปน้ำแน่บัดนี้
ใจเด้อบ่จันเลยบรรลุเป้าหมายไวๆเด้อบ่
อ่า โดย <laughs> เออ
โดย
ไปไปเข้าห่มก่อนสวัสดีเนาะดีมุกดีใจน้ำผู้ละมีหลายคนอยู่เตรียมจะมามอบให้อีกอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำก็กินน้ำนี่ก็ได้น้ำก็ได้เนาะโยมมึงโยมคำกินลายหายใจจะบ่ออกว่าซั่น <laughs> เออคักเนาะเออน้ำลายพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคโอเคเนาะโอ้มาอีกแล้วทางนั้นพี่น้องเอ้ยมอบหากระยาเมื่อกี้นี่เนาะทางนั้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวโธ่เอออ้าวเสียง <laughs> สบายดี <laughs> เอาทางนี้เออยับไปครับยับยับหน่อยหนึงอ่าโอ้เนาะเสียงแตกโย่โย่พี่น้องเอ้ยรถเราก็ได้เนาะอ่า
เอ้ยทางเจ้าของเนาะโอ้โหผู้เด้อผู้เด้อบ่เชียงเด้อ
ผู้ วิธีการปิดเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เออ
ข้าวกับลาบชีนที่ใหม่ๆมันมากยังหลายอยู่ดอก
<laughs> เออ
จัดเลยจัดเลย
อืมพากินส้มกินเมี่ยงบ่
ส่งกินเมียงก่อนแล้วบัดนี้
คักกะดีอันนี้เนาะ
มาอาจารย์
เอาเอาเอาแซ่บแซ่บแซ่บๆค่อยเรื่องส้มบ่ค่อยปานใดเว้ย
โอ้ยเห็นว่าบ่กินก็มาใกล้ๆกันก็ได้ดอกเจ้าก็ได้เนาะ
เนาะ ยันมันงำหมู่นะ
โอ้ย
เนาะยัน
ก็ได้ยินเสียงทางป้าบอกว่าแม่นว่าอ๋อแต่
บ่มี
ไปเบิ่งดูฮะ
ผัวข่อยคือมาลุแทบบัด
อ่า
ไผเด้นั่นจะว่าคนชวนมาใหม่ไปจัก
อ่า เรามันบ่มีบ่อนจอดรถเราอ่ะ
หัวแล้วอีอู้ทั้งว่า
บ่มีหม้องจอดรถเลยทางเอาเรากับพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยโดยเอ่อหลายคู่หลายคนเนาะซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยอ่า
โดยผมขอบใจเพิ่นผู้ผู้คน
<laughs> เป้เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางป่าทางดอนน้ำมูนี่แม่นเบิดเนาะอืมหาอูเด้อมาแขนอันที่ว่าจันเอาให้เนาะเอามาแขนไว้กุกอันนี้พี่น้องเอ้ยแม่น <laughs> อูมาแขนให้น้องน้อยเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยเนาะอืมแม่นแม่นเอ่อยันว่าเพิ่นนอนเวลาเพิ่นนอนเพิ่นแหละเนาะเออ <laughs> อืม
ของไผ่สะทน
พี่
คักจะดีเนาะ
ฮาโต
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มีครบรสชาติเนาะมานี่เนาะทั้งส้มทั้งของบานของข้าว
มีเบิด
อ่า
เป็นของไผ่ตัวนี้
บ่มีนะของข้าว
ของข้าวกับลาบเด้เนาะ
เออข้าวเติบเลยเนาะ
<laughs> ของข้าวนี่ลาบพี่น้องไงของหวานกับขนมเนาะ
อันนี้ของ
เปรี้ยวของส้ม
ของส้มของมัน
อืม
คักอยู่ดี
ผู้เจียวก็ได้พี่น้องไง
ไม่ได้หมกเกลือนะ
อ่าโตอ่ะขอบใจหลายๆพี่น้องไงสำหรับคำนี้ขอมุกขอบใจหลายๆเนาะอ่ะเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ
กินเถินมันหยาดแล้ว <laughs> มันย่อย
เอา อ
มันืย่อยเลย
ม
โอ้ย
เป็นยังไงรสชาติ
มะม่วงบ่เตียงป้อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่หวานมันกลมกล่อม
เด้อ เอออื่นก่อนค่อยสิเว้าบัดนี้เอออื่นก่อนกินเด้อ
เอิ้นให้เบิดบ่
เออเมื่อก่อนกินก่อนกินก่อน
อ่ะเบิดแล้ววัด
เหมือนเหมือนบ่ยังอยู่ยังอยู่
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมข่อยยังบ่ได้ล้างมือ
เอาแม่นบ่
แม่น
จังพ่อได้จากนัวนัว <laughs> พอจากนัวนัวแล้วเมื่อกี้นี่เนาะแซ่บแซ่บ
เอ้ยเค็มๆนิดนึงบ่
เค็มนิดนึง
โอ
อื้ ม
อืมๆ
ใช่อาจารย์
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคักเนาะ
วันนี้ไปนอนนะบอก
อืม
ตั้งแต่พูดนี่
ฮะ
เออนี่
อืม
น้องอันอื้อก็อย่ากินหลายเด้อบังหำเด้อหายใจยากได้เนาะอืม
เพราะอาจารย์เอาไปใช้บัตรนี่
โดย
กินเมี่ยงนะคะครับมันดักไปนอนนะแต่เรากินยาครับ
อ่า
อืม
กินกินส้มนี่
บ่ดอกว่า
ทางเอ่อไอ้ผู้คนหนึ่งมาบอกเมื่อกี้นี่พี่น้องไงป่าแถวนี้มีแต่ป่าเห็ดปวกเราอะ
โมเมนปลาหน้าตัวของนั่นสาวตัวอันสปายอะ
ยามเห็ดปวกออกนี่ซ้ำสิกิน ออกอยู่อ่าบัวขั้นใดเฮือนโดดเราอะประมาณนั้นให้เราเว้าพี่น้องไงโอ้
เพิ่มเอาชื่อจักบ่จ๊ะ
เนาะ บ่เราเว้าอีดีเนาะ
อืมเว้าอะไรกัน
ผู้เพิ่นเคยได้บ่
บ่เราเว้ากับป้ามันสิซื้อแต่ข่อยเพิ่มเอาอันตัวออกขั้นใดเฮือนนั่นแหละ
ว้ายเว้าแล้ว
<laughs> เออเนาะคักดีพี่น้องเลย
ไอเดียจริงขนาดนี้บ่จ๊ะเนี่ย
มื้อหน้าก่อนสิหาห้านขายขายน้ำมานั่งขายอยู่นี่ช่วงสิขายดีครับ
เจ้ากินยังก่อนนะอันนั้นหั่นแปดพัน
เสียงจกเสียงส่วนจวดจวดอยู่ทางนี้พี่น้องไงเพิ่นเฮ็ดไปทางเด้เนาะว้าทางไอ้ทางมีเฮาพี่น้องไงทางนี้ อ่าสบายดีเด้อเด้อเนาะ
เออสบายดี
ว่าเฮ็ดหยังเนาะอันนี้
มันเห็นมันมันแถวนี้มันเป็นห่มกันเลย
อืม
ซับไว้ให้มัน
อ่าไปจอดรถ
แม่น
พอได้อันตู้รถเข้ามาดี
ทีมงานมาหลายๆนี่บ่มีหม้องจอดเด้นี่
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีรถห่มอ่ะ
อ่าทางบ่เชียงกับผู้จอดไว้ผู้เมื่อกี้นี่
แม่น
โอ้เนาะแปลงมุงนี่ได้นี่ได้ห่มได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แถวนี้โอ้คักเลยแล้วนี่แถวนี้
ห่มคักซ้ำแถวนี้
แถวนี้มันห่มเด้
<laughs> เอ่อใครอยู่มันเป็นหญ้าอันนั้นเนาะหญ้าคิวธรรมดา
แม่นมันมัน มันเป็นต้นอันนี้มันก็บ่ใหญ่ปานใดื
อ ม เออ
ไว้นี่เวลามา หลายๆนี่บ่มีคนมาสิจอด
แม่น
ทีมงานเฮามัน
โอ้ยังมาบ่ครบเลยนี่พี่น้องเอ้ยลุงเฮิม
ยังมาบ่ครบ
กับบ่บุญเนาะ
ยังลุงเฮิม
เออ
รถบ่บุญอีก
โดยโดยแม่นแหละมือมืออีกสามมื้อพี่น้องเอ้ยบ่จันก็สิมีงานหนักงานใหญ่มาให้ทางครอบครัวเพิ่นอีกเนาะ
อ๋อโทษเนาะ
เอ่อเราเบิ่งนํกันอีกว่าสิแม่นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะหนักสุดละเอ่อการเฮ็ดเฮือนนี่
คือสินักชุดเลยตัวน่ะเนาะ
แม่ <laughs> โดยโดยโดยเอ้า
อ๋อ เด้สบายนี่
อ้ายเนาะสู้ๆอ้ายเนาะขอบใจหลายๆอ้าว
โอ้ยถ้า รุ่นน้ำบ่จันช่องบ่จันเบิ่งว่าเป็นหยังสินัก
แม่นแม่นพี่น้อง แม่นพี่น้องเอ้ยอ้าวเนาะเอาก็สำหรับคลิปนี้เนาะว่าจันก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนที่หามแท่งน้ำซอยในมื้อนี้เนาะอ่าแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยใจดีหรือว่าพี่ใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางประเทศนอร์เวย์เนาะอ่าเพิ่นมอบถังน้ำ เอาให้ทางครอบครัวน้องอึ่งไว้อาบไว้ใช้ จุนเจือในครอบครัวพี่น้องเอ้ย เจ้า <laughs> อ่ากะขอให้ทางพี่เนาะจงอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจเนาะพี่ปรารถนาสิ่งใดเด้อเนาะก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องเอ้ยรับให้พี่ได้เงินหมื่นเนาะตื่นให้พี่ได้เงินแสนเนาะ อ่าพี่ให้มาสำนี้ก็ขอให้ไหลคืนหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุเนาะอ่ะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่ะกะมื้อนี้เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็มาเห็นความ คืบหน้า อ่าตามละขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มีหลายคู่หลายคนที่มามอบ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยอ่าแนวบ่เคยมีก็ มีแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ อ่าดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอลำลาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อ่าพบพ้อกันใหม่มื้อหน้าพี่น้องไปแล้วเนาะสบายดี <laughs>